สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงหน่อไม้ดิบเนาะใส่ปลาร้า อันนี้ก็มีพริกมีกระเทียมมีตะไคร้ ปลาร้าเนาะ ไปเจ้าป้าดาวเอาหน่อไปต้มก่อนเนาะ น้ำเดือดแล้วเจ้าเอาหน่อใส่เลย ต้มหน่อก่อนเนาะ ป้าดาวต้มหน่อต้มน้ำทิ้งไปละครั้งแล้วเจ้าโอ้เป็นพองเป็นปวกเจ้าโพะเลย มันเป็นหนอคล้ายๆหนอไม่เหี่ยวอะเนาะ กดผิวลีนเยอะกำเลียวกัดที่เป็นพองๆมันนั่นแหละ ป้าดาวต้มน้ำทิ้งไปประมาณสามนาที เติมน้ำหม้อแกงไปสองครั้งแล้วนี่โอ้นอนี่น้ำหวานนะ <coughs> มันเป็นนอเหี่ยวอ่ะเนาะ เอาพริกก็ใส่เอาแกงต่อ เพื่อน้ำพริกน้ำเกลือมัน <coughs> ซึมในหน่อไม้เนาะ ล้างน้ำโคกใส่เจ้า <laughs> เครื่องปรุงก็มี ตะไคร้ จักไคร้อะเจ้า จักไคร้ใส่เยอะๆพวกน่ะป้าดาวใส่ไปหัวกึ่งเนาะหัวครึ่งกระเทียมหอมแดง กะปิ อืม แล้วก็พริกเนาะ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบ เอาน้ำห้าใส่ก่อนเจ้า ใส่เยอะก็ไม่ได้นะเหม็น พอละเจ้าสองจ้อนเพราะใส่กะปิไปเยอะเนาะ ป้าดำจะใส่เป็นปากๆนะ มันสอบไผ่สอบมันเนาะ แค่นี้ก็เหม็นแล้วเจ้าสองจ้อนนี่เจ้า กำเดียวมันแน่อาจจะใส่น้ำปูอีกอะ เวลาเขาตักใส่ในถ้วยมันก็ อยากจะใส่น้ำปูเขาก็ใส่ได้แต่เวลาเขาใส่ปลาร้าเยอะๆใส่น้ำปูไปแหมมันก็จะเหม็นนี่ค่ะ อันนี้มันเป็นความจริงนะเพราะป้าดาวมีน้ำปูเนาะ อยากจะกินสองรสอีนะ ป้าดาวปิดฝาหม้อเติมน้ำไปสองรอบ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่ปลาร้า ฝาหม้อแกงแบบปิดละเจ้าโอ้ป้าดาวแกงไปเป็นจัดมึนละ แต่ถ้าปิดโทรศัพท์ก็เป็นสมง พวกกับเจ้าเนี่ย สมองป่ายพวกเนาะนอนนี่มันนานหืนนานแบบนานหวาน ตีป้าดาวอะป้าดาวอะมันหืนมันหืนนี่นะมันคืนนี่นะพ่อป้าดาวชิมดูไง ชิมดูชิมดู ทำตัวล่างตัวเจ้าป้าดาวนี่ เพราะมันคนเดียวเนาะ ถ้าเขาบ่ล่างแล้วไผมาล่างเจ้า <laughs> ป้าป้าคนทำงานนอกบ้านก็แค่นั้นแหละ เขาเป็นแม่บ้านทุกอย่างต้องรับผิดชอบในบ้านคนเดียวเจ้า ป้าป้าทำกับข้าวบ่เป็นเด็กจะกินอย่างเดียว ทำกับข้าวไม่เป็นเลยไม่เป็นสักอย่างเลย เอาน้ำใบยานางใส่เจ้าเนี่ย แต่ป้าดาวแจกแข็งไว้เนาะ ก็เดี๋ยวมันก็ละลายเจ้าเนี่ย น้ำยานางเป็นกระป๋องเจ้าสำเร็จรูป กระป๋องมันใหญ่เนาะเวลาแกงนอก็แบ่งครึ่งแบ่งสองแบ่งสามเนี่ยกะ ป้าดาวแกงนอน้ำอย่างนักกินน่ะมานักแล้วเจ้า เพราะป้าดาวเขากินข้าวสวยเนาะ อืมสับอันปลาล่ากินปลาล่า อยากเข้าอีกอะ ปรุงรสด้วยเกลือเจ้าป้าดาวชอบกินเกลือเนาะ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสก็แล้วแต่ชอบ โอ้อยู่เมืองนอกได้กินแบบนี้นะเจ้า ดีที่สุดแล้วนี่มันแป้งแป้งน้ำเจ็ดเป็นสได้หาได้เนาะ ถ้าเลี้ยวไปกับปั๊บกับป้าป้าที่หลังนี่ยังไม่ได้สักห่างเลยเจ้า ป้าดาวสั่งทางเพชรนะเนี่ย ทางหลังว่าเจ้า มันมีขายกันเนาะเขาก็สั่งเอาอีกอะ เก็บผักสะอม ผักละหลังบ้าน <laughs> อ๋อได้แค่นั้นอ่ะ เขาจะตัดมันมาเยอะเนาะก็กลัวมันตายเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าแกงหน่อไม้เหี่ยว สั่งซื้อมาเนาะ <coughs> แกงใส่ปลาร้า อยากเข้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ